เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟออิมอ อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำการสอนนะครับวิธีหาของขั้นสูงทุกอย่างเลยนะครับพวกเค้กเนี่ยนี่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  พวกสำหรับคนที่อยากผสมพันธุ์สัตว์นะครับเดี๋ยวการผสมพันธุ์สัตว์แบบละเอียดเนี่ยยันฟักไข่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะสำหรับคนที่ขอมานะครับวันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการทำเค้กนี่เลยครับนี่ส่วนผสมที่ไว้ใช้ในการผสมพันธุ์โปเกมอนนะครับที่ทุกคนเนี่ยกำลังตามหากันอยู่นะครับโดยเฉพาะพวกน้ำผึ้งพวกนมพวกไข่เนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะครับแล้วก็พวกกำมะถันหรือว่าวิธีการปั๊มโกแบบไม่จำกัดนะครับรวมไปถึงการทำฐานด้วยอ่ะก่อนอื่นนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมามาเริ่มที่วิธีแรกกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับฐานนะครับง่ายที่สุดเลยสำหรับการทำฐานนะคือนี่ครับ craft เตาเผามาก่อนเลยนะครับเตาเผาเนี่ยมันจะชื่ออันนี้นี่นี่เตาหลอมเรียบง่ายนะครับก็ไปดูใน engram อย่าลืมเรียน engram หรือเรียนวิจัยมาก่อนนะครับแล้วก็มาทำการสร้างเนี่ยแล้วมันจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยเราสามารถ craft ถ่านไม้ได้เลยนะครับเนี่ยถ่านไม้คือเนี่ยครับเราแค่ใช้ไม้ปกติที่เราขุดมาได้เลยนะครับหรือว่าเราจะทำฟาร์มไม้ก็ได้นะเนี่ยฟาร์มพวกทรัพยากรนะครับอันนี้ผมทำสอนไปแล้วนะสามารถไปหาดูกันได้นะน่าจะ อี พี สาม หรือ อี พี สี่นี่แหละไม่แน่ใจนะครับนี่ดูไม้ผมมีเป็นหมื่นนะครับหินมีเป็นหมื่นใช้ไปเยอะมากเลยนะครับนี่ขนาดไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับก็ง่ายๆสุดแล้วสำหรับถ่านไม้นะครับวิธีที่สองเอาเค้กก่อนละกันเค้กเนี่ยสิ่งที่หายากที่สุดของหลายๆคนน่าจะเป็นน้ำผึ้งนะครับแต่น้ำผึ้งเนี่ยหาง่ายสุดๆเลยสำหรับผมนะมาที่นี่ครับปุ๊บเราไปที่ warp นี่เลยครับจะพามาหาอย่างแรกที่ทุกคนคิดว่าหายากที่สุดก่อนเลยนะครับก็คือน้ำผึ้งนั่นเองแล้วมาที่ตรงนี้นะครับนี่จุดสังเกตเนี่ยจะอยู่ที่ตรงตัวบอสมังกรหยกเวลยี่สิบเก้ากับตรงนักเล่นน้ำโลมานะครับนี่จะอยู่ระหว่างกลางตรงนี้เนี่ยสองอันอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยน้ำแร่ทานน้ำแข็งนะครับแล้ว warp มาปุ๊บอันนี้ง่ายสุดๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับไล่ตีอย่างเดียวเดี๋ยวผมขอขึ้นกวางก่อนนะ เพื่อความสะดวกสบายนะครับกันเหนียวไว้สักหน่อยนึง <laughs> อ่าไปครับ แล้วเราก็หาฝั่งที่ติดกับน้ำแข็งอ่ะนี่ติดกับหิมะนะครับแล้วเราวิ่งขึ้นไปเลยนะปุ๊บนี่ผมวิ่งขึ้นไปด้วยความเร็วแสงเลยนะอ่าส่วนใครที่จะให้สอนวิธีหานกนะครับหรือวิธีจับนกรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำสอนแน่นอนนะครับตอนนี้เอาพวกการหาทรัพยากรหลักๆให้ครบก่อนนะครับนี่เราก็วิ่งขึ้นมาเลยครับตามทางตรงนี้นี่แหละมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆก่อน ปกติมันจะเยอะนะครับนี่นี่นี่ตัวเขียวๆตรงนี้นะครับปกติมันจะเยอะมากนะครับแถวๆนี้แต่ว่ารอบนี้เหมือนจะไม่สปอนหรือว่าอาจจะมีคนตีไปแล้วนะฮะ นี่มันจะชื่อตัวอะไรอ่ะเทพปีก หิ่งห้อยนะครับอ่าเราตีแล้วครับเปี้ยงอ่ะโอเคปึ๊บยิงไปหนึ่งทีสองทีครับปึ๊บ สามทีปึ๊บ สี่ทีอ่ะล่วงแล้วนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวลองเก็บนะปึ๊บปึ๊บเห็นไหมน้ำผึ้งนะครับเห็นไหม ได้แล้วนะครับน้ำผึ้งได้แบบง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เอง ไม่ยากนะครับสำหรับน้ำผึ้งสำหรับผมนี่ไม่ยากเลยนะครับอ่าแล้วเราก็กลับบ้านนะครับเดี๋ยวหาวิธีอันต่อไปอันนี้เอาทำเค้กให้หมดก่อนนะครับวิธีทำเค้กนี่คือง่ายและสะดวกสบายที่สุดแล้วสำหรับผมนะนี่นี่เกิดอีกแล้วนะครับ เกิดแล้วอ่ะนี่เจอไข่ครับไข่ก็เป็นส่วนผสมนะงั้นเก็บไปเลยนะครับนี่อ่ะได้ไข่มาอีกหนึ่งฟองนะครับหรือถ้าใครไม่รู้ซื้อจากไหนไปซื้อจากห้างก็ได้นะครับหรือพวกแมคโครโลตัสนะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ามาครับยิงปึ๊บนี่ระหว่างทางเจอก็ยิงเก็บเก็บไว้หน่อยนะครับจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มหลายๆรอบนะอ่าเรียบร้อยมันระเบิดตัวเองแล้วนะครับนี่ของตกลงมาแล้วได้น้ำผึ้งอีกอันนึงนะครับไปวิ่งกลับบ้าน อ่านี่อ่าไข่ตกตรงนี้อีกแล้วเก็บไปเลยครับปึ๊บไอไข่พวกนี้แหละที่ไว้ใช้ในการทำเค้กนะอ่าส่วนต่อไปนะครับที่เราต้องใช้ก็คือนมกับไข่นมกับไข่เนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะครับนมกับไข่หาได้จากโปเกมอนตัวนี้เลยครับอย่างไข่เนี่ย ก็ได้จากพวกเนี่ยเป็ดตูตูนะเห็นไหมนี่มันก็จะมี drop ไข่นะครับคือเราสามารถเอามาฟาร์มก็ได้นะเนี่ยครับเห็นไหมถ้าเราเอามาเข้าฟาร์มนะครับหรือเข้าคอกเนี่ยมันจะมีโอกาสวางไข่หรือเราไปตีก็ได้ตีตัวเนี่ยก็จะง่ายหน่อยตามอยู่ตามพวกริมทะเลหรือแบบขอบขอบเนี่ยไอ้พวกแบบที่เป็นแบบผู้เล่นมือใหม่นะเนี่ยตามขอบตรงนี้นี่ไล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 ่มาเลยตามหน้าผาเนี่ยโซนเนี่ยมีหมดเลยนะครับแล้วตีง่ายแล้วบางทีอ่ะเดินเดินอยู่ก็เจอตามทางเพียบเลยนะพวกไข่นี่หาง่ายสุดๆนะครับหรือว่าจะเอามาเข้าคอกนี้ก็ได้เนี่ย เอาเข้าคอกไว้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะเอ้ยวัวผมมาอ๋อนี่คอกผิดผิดคอก <laughs> นี่อันนี้ผมก็เอาวัวเข้าคอกนะอันนี้เป็นตัวปั๊มโกเลยนะเดี๋ยวจะสอนนะครับท้ายคลิปว่าปั๊มโกยังไงนะเนี่ยเอามาเข้าคอกนี้ก็ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอ่อเอาเข้าคอกแล้วเราจะได้พวกนมเนี่ยคือเราฟาร์มแบบสบายๆไม่ต้องมานั่งไล่ตีนะครับข้อความสบายของมันเวลาเข้าคอกนะครับก็คือเราไม่ต้องมานั่งตีไม่ต้องมานั่งฟาร์มเยอะๆนะถ้าใครขี้เกียจเนี่ยก็เอาเป็ดตูตูเข้าคอกก็ได้ก็ได้ไข่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งที่เป็นชื่อว่าวัวต้นอ่อนนะครับต้นวัวอ่อนนะตัวนี้ก็ยิ่งง่ายครับเนี่ยมีฟาร์มเหมือนกันก็จะได้พวกนมมานะฮะนี่จะได้นมเป็นขวดมาเลยหรือว่าถ้าใครขี้เกียจเอาเข้าคอกนะครับคิดว่าฟาร์มไวกว่าแบบเร่งรีบนะครับก็ให้มาที่ตรงนี้ครับนี่จุด warp ปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไอ้ตรงนี้ไว้นะครับคมดาบน้ำแข็งบอสตัวนี้นะครับอยู่ตรงคมดาบน้ำแข็งเลยเนี่ย warp มาที่ตัวเนี่ยหุบเขาน้ำหลากนะครับแล้วเดินลงไปตรงเนี้ยโอ้โหมีเป็นสิบยี่สิบตัวให้ฟาร์มได้ตลอดนะครับหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีวัวต้นอ่อนเนี่ยก็เป็นพาหนะที่ไว้ใช้ต้นเกมได้ดีมากๆนะครับอ้าวไปไหนแล้วล่ะ bug นะครับมองไม่เห็นตัวเนี่ยเป็นพาหนะไว้ขี่ไว้อะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าขี่อยู่เนี่ยแล้วเราตีเหล็กนะครับมันจะได้จากทีละหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เลยนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มแล้วก็ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเป็นตัวฟาร์มต้นเกมที่ดีมากๆนั่นเนี่ยหรือว่าใครเอาเข้าคอกนะครับเข้าคอกวิธีเข้าคอกก็คือนี่เลยครับเข้ามาที่แท่นมิล่าตรงนี้นะครับปึ๊บสถานีมิล่านะครับเนี่ยแล้วก็จับ โยนลงมาใส่ข้างล่างตรงมิล่าในจุดยืนนะครับเนี่ยพวกที่มีสถานะฟาร์มได้เนี่ยอย่างตัวนี้ที่ฟาร์มโกนะเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นอย่างนี้คือฟาร์มนะครับส่วนรายละเอียดวิธีดูแต่ละตัวนะครับที่ผมสอนดูไปแล้วว่าตัวไหนความสามารถยังไงเข้าคอกได้ไหมฟาร์มได้ไหมเนี่ยไปดู อี พี น่าจะ อี พี ที่สี่ที่สามเนี่ยแหละไปลองไล่ดูนะครับผมทำสอนไว้แล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับนมกับไข่นะครับวิธีหาง่ายๆก็คือตีกับเอาเข้าคอกแล้วมันก็จะผลิตมาให้นะครับส่วนอีกสองอันนะครับที่เป็นเบอร์รี่กับข้าวสาลีนี่นี่อ่ะคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเบอร์รี่นะครับเบอร์รี่ก็ง่ายมากๆเก็บเอาก็ได้หรือว่าทำฟาร์มแปลงผักก็ได้นี่ผมก็สอนทำไปแล้วนะครับนี่กับอีกอันหนึ่งที่มันเป็นแป้งนะเป็นแป้งก็คือเราทำข้าวสาลีส่วนวิธีหาข้าวสาลีมาปลูกเนี่ยก็ดูได้ที่น่าจะคลิปที่สองหรือคลิปที่สามเนี่ยนะครับเนี่ยก็แค่นี้เองระบบทำฟาร์มทำอะไรผมทำให้สอนเรียบร้อยหมดเลยนะเนี่ยวงจรทุกอย่างที่มีในบ้านผมเนี่ยที่แบบไม่ต้องมานั่งฟาร์มเองผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับย้อนไปดูกันได้นะเนี่ยได้ข้าวสาลีมาปุ๊บนี่ข้าวสาลีมันจะเป็นอย่างนี้นี่พวกโปเกมอนมันจะเอามาใส่ไว้ให้เองเลยนะเราก็เอาข้าวสาลีเนี่ยปุ๊บ สมมุติเราหยิบข้าวสาลีมาแล้วใช่ไหมฮะเรามาที่เครื่องแปรรูปตรงนี้ครับปุ๊บนี่สร้างเครื่องแปรรูปแป้งนะเนี่ยแล้วก็ได้แป้งมาแล้วนะครับเนี่ยแล้วเราก็มาทำการ craft นะครับนี่เราก็จะได้แป้งมานะอ่ะผมเอาเก็บไว้ในนี้ก่อนละกันแป้งเนี่ยแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเราก็ได้เค้กละหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วเวลา เอ่อ ผสมพันธุ์เนี่ยมันก็ใช้เค้กแค่ไม่กี่ก้อนนะครับ สองสามก้อนประมาณเนี่ยต่อหนึ่งตัวเดี๋ยวผมมาทำสอนอีกทีละกันวันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับเพราะว่าสอนหาหลายอย่างนะอ่ะอันต่อไปวิธีปั๊มโกนะครับวิธีปั๊มโกง่ายมากๆเลยนะครับนี่คือเอาวัวเนี่ยมาใส่ไว้อย่างนี้นะเห็นไหมแล้วก็หาตัวฟาร์มนะครับที่มีความสามารถในการขนย้ายเนี่ยมันก็จะย้ายมาให้อยู่ในกล่องเลยนะเห็นไหมมีอยู่สี่ห้าร้อยเหรียญเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรปล่อยทิ้งไว้วันๆหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครขยันหน่อยนะครับให้ทำเป็นนี่ขนมปังแยมเนยตรงนี้เพราะว่ามันใช้แค่สองอย่างก็คือเนี่ยครับขนมปังแยมเนยมันใช้แค่ผลเบอร์รี่กับแป้งหรือข้าวสาลีเท่านั้นเองแล้วเนี่ยเรามีไม่จำกัดเลยนะครับเพราะว่าเราทำปลูกแปลงไว้นะส่วนไอตัววัวที่เป็นโกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ปึ๊บวาร์ปแล้วมาที่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ระหว่างมังกรหยกนะครับแล้วเดินขึ้นไปผ่านวาร์ปอันนึงนะครับคือลำธารคดเคี้ยวเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นเขาไปเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นี่อยู่ตรงเนี้ยเป็นสิบ ยี่สิบตัวเลยนะครับก็สามารถไปลองหาดูกันได้ไปลองจับมาดูกันได้นะครับส่วนวิธีปั๊มใช่ไหมที่ว่าขนมปังแยมเนยมันทำอะไรได้นะครับนี่เลยครับไปหาพ่อค้ามาสักหนึ่งคนนี่ครับเรามาหาพ่อค้าเออส่วนจุด drop หรือว่าจุดยืนพ่อค้า เอ็น พี ซี นะครับเดี๋ยวผมจะทำสอนนะว่ามีตรงไหนบ้างทั่ว map นะครับนี่เรามาที่เนี่ยปกติเนี่ยหลายๆคนจะสอนใช่ไหมครับว่าให้ craft ตะปูแต่ว่าตะปูเนี่ยบางทีเราต้องมานั่งขุดเหล็กขุดอะไรเยอะนะครับซึ่งมันเสียเวลามากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาที่มันมีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเนี่ยขนมปังแยมเนยที่มัน craft ง่ายๆนะเนี่ยเราทำขายได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมีเท่าไหร่ก็ขายเลยนะเนี่ยอย่างผมขายมีสามสิบแปดอันเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวผมได้แล้ว สองสาม พันนะครับดูเนี่ยแป๊บเดียว สองสาม พันโกแล้วนะครับขายไปเลยปุ๊บดูแล้วเราเหลือไว้ซื้อนู่นซื้อนี่ได้เพียบเลยนะเนี่ยซื้อกุญแจลงดันซื้อกุญแจรับสีทองนู่นนี่นั่นเนี่ยหรือว่าไข่ นมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขี้บางทีขี้เกียจมานั่งฟาร์มนะก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนี่เทคนิคง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับการปั๊มโกแบบไม่จำกัดนะครับอยากได้เท่าไหร่สามารถปั๊มได้แบบสบายเลยนะอ่าส่วนอันสุดท้ายนะครับที่คนถามกันมาเยอะนะครับไอ้พวกกำมะถันเนี่ยมันหาได้จากไหนพี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับกำมะถันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ตามเขตเมืองร้อนนะครับแล้วก็รูปแบบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหินทั่วไปเนี่ยเหมือนหินเหมือนเหล็กนะครับหินเนี่ยมันก็คือสีเทาใช่ไหมส่วนเหล็กเนี่ยก็คือสีดำนะครับแต่ถ้าเป็นกำมะถันเนี่ยมันจะออกสีเหลืองแล้วก็ไปขุดธรรมดาเหมือนหินเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้คือหินนะครับสีเทาส่วนอันนี้สีดำๆเนี่ยคือเหล็กอ่ะเดี๋ยวผมหากำมะถันให้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้หาจุดฟาร์มกำมะถันเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปลงให้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในแมปเนี่ยครับทะเลทรายนั่นแหละต้องลองหาดูนะอ่านู่นนู่นผมเจอแล้วนะครับเนี่ยพวกนกพวกอะไรก็สามารถมามาจับในนี้ได้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมมันจะเป็นก้อนสีเหลืองๆอย่างนั้นนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมแล้วเราก็ตีไปนะครับมันก็จะได้จากหินจากเหล็กเนี่ยกลายเป็นกำมะถันแทนนะครับแค่นี้เลยจบนะครับขอไม่ตีให้ดูแล้วกันนะครับไอตัวเขียวๆอยู่เยอะเดี๋ยวผมตาย <laughs> แต่ว่าแนะนำนะครับให้ครับพวกเสื้อกันความร้อนมาด้วยนะครับไม่งั้นเลือดจะลดลงเรื่อยๆนะสำหรับแมปร้อนตรงนี้นะอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาพวกกำมะถันเค้กวิธีปั๊มโกนะครับทานน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้นะครับหลักๆก็น่าจะครบแล้วนะใครอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้นะครับเมื่อกี้เดินเล่นไปแป๊บเดียวได้ไข่เพิ่มอีกสองใบนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ